คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ มาวันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Queen of Bounty นะ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนี่หว่า ไปฮะเพื่อนๆวันนี้มาที่ทุน 1,000 ลุยครับเพื่อนๆครับ
Yes!
ไป ไหลต่อ
Wow!
โอ้ย มาเหอะ มาเหอะ อุ้ย มาว่ะ โอ้โห เข้าแล้วเพื่อน แต่เกมนี้ผมไม่เคยเล่นจริงนะ มันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย 5 หมุน 20 หมุน แต่ไหลทีละ 1 2 3 4 5 1 2 3 5 หรอ เอากลางๆแล้วกัน เอาคูณ 3 คูณ 6 คูณ 9 แล้วกัน ไปครับ 10 หมุน เริ่มที่คูณ 3 นะ โอ้โห แต่เงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกริบ ไอ้
Nice.
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปวดร้าว โอ้โห เข้าตั้งเป็น10 ได้มา 15 บาท
Yes!
ได้มาตั้ง 15 บาท เอ้ย ขอเถอะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
Nice.
มาอีกแล้ว รอบนี้ขอแก้มือกลางๆ กลางๆ กลางๆ 10 หมุน สวย ดอกนี้สวย ไหลต่อ
Great job.
ไม่ไหลว่ะ
Nice.
เฮ้ย ไหลแล้วเพื่อนนะ
Excellent. Great job.
อุ้ย คูณ 9 แล้วอ่ะ โอเค เบาๆ แผนที่ ไหลต่อ
Nice.
แผนที่ โอ้ย scatter อุ้ย แตกในเพื่อนเพิ่มมา 10 หมุน อุ้ยอย่างนี้ต้องมีแล้วมั้งต้องมีของแล้วมั้ง เอ้ย เอ้ย โอ้โห สาแตกใน โอ้โห ไปครับ โอเคเอ้า โอ้โหไม่ใช่ดูผิดเมื่อกี้ โอ้โหอย่างเบาเลย ออนไลน์บางครั้งไลน์มันกินไม่ได้ด้วยนี่หว่า โอ้โหไม่ไหลเลยว่ะโอ้โห อุตส่าห์แตกใน วันนี้ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยดีกว่าลองดู
Nice.
กดเทอร์โบเรือไปสักไป30รอบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเลยขอเถอะเบ็ด50โอ้โห มาแล้วแต่ขอให้มันกินหน่อยนะ ขอให้ไหลๆหน่อยนะ รอบนี้เอาคูณห้าคูณห้าคูณห้าเอ้ยคูณห้าห้าหมุน ขอลองหน่อย เอ้ยดอกนี้มา ไหลต่อสวย โอ้โห โอ้โหเอ้ยดอกนี้สวย ไหลต่อโอ้โห ไม่ไหลต่ออ่ะโอ้โห ไม่ไหลเลยอ่ะอุ้ยดอกนี้1,100ไปต่อโอเคสวย ไปต่อเนื่องโอ้โห มาว่ะ อีก2,000โอเคโอเค โอเค ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเบรกอีส อย่าเบรกโอ้โหไม่มี ขออีกที โอ้โหไม่มา เอ้ยเอ้ยตัวข้างบนมาว่ะได้แล้วเพื่อนๆครับ สวยฮะ เฮ้ยห้าหมุนนั้นมันมาว่ะไปต่อ ห้าหมุนมาว่ะเพื่อน แต่10หมุนเมื่อกี้อย่างเกลือเลยนะ เอ้ยมาสวยไหลต่อไม่ไหล เฮ้ยเดี๋ยว2หมุนแล้วเอ้ยสวยดอกนี้หนัก 1,200ไปฮะ โอ้หมดว่ะ โอ้โอเคครับเพื่อนๆนะ ก็สำหรับเกมนี้ เราพอแค่นี้ดีกว่าเพื่อน เอ้ย เอ้ย ดอกตกค้าง โอ้โห 4ตัวด้วย
Nice.
นี้ไม่ต้อง6หมุน ไป ดอกตกค้าง ตกค้างแล้วว่ะ โอ้โห อย่าบอกนะ โอ้โหนี่มัน 0.00 สตางค์ เกือบไปแล้ว โอเค
Nice.
โอเค
Excellent. Great job.
โอเคครับเพื่อนจบ ตกค้างมาให้900ก็โอเค ไปดีกว่า ไปดีกว่า ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ